บังเอิญค้นพบพระผงหลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รุ่นสร้างพระอุโบสถนับล้านองค์ใต้ศาลาการประเรียน สาธุดังๆ พระผงหลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กว่า หนึ่งล้านองค์ บังเอิญพบใต้ศาลาการประเรียน วัดเตรียมเปิดให้เช่าองค์ละ หนึ่งร้อย หลังจากเหตุการณ์ฝนตกหนักจนมีน้ำสูงขังในหลายพื้นที่ เช่นเดียวกับที่วัดโสธรวราราม วรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดี เพราะทำให้ทางวัดได้ค้นพบเข้ากับพระผงหลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ใต้ศาลาการประเรียนโดยบังเอิญ พันตำรวจเอกธราเทพดูพานิชผู้ได้รับการแจ้งประสานงานกล่าวว่าได้รับแจ้งจากทางกรรมการวัดได้พบหลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างพระอุโบสถจำนวนหนึ่งล้านองค์ใต้ศาลาการประเรียน ซึ่งเป็นห้องเก็บของจำพวกเก้าอี้ ผ้า พรม และสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วผู้ค้นพบเล่าว่าหลังจากที่ฝนตกหนักมาทุกวันทำให้น้ำไหลเข้าไปใต้ศาลาการประเรียน ทางกรรมการเกรงว่าข้าวของจะเสียหายจึงได้เข้าไปสำรวจและพบกับกองเก้าอี้วางทับถมกล่องขนาดใหญ่ที่มีผ้าคลุมปิดไว้ ซึ่งในทีแรกนั้นทางเดินด้านในยังไม่มีหลอดไฟต้องใช้ไฟฉายช่วยนำทางและเมื่อสำรวจก็พบกล่องบรรจุพระเครื่องจำนวนมาก ซึ่งเป็นพระผงหลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างพระอุโบสถปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กว่า หนึ่งล้านองค์จำนวน สิบ พิมพ์ คือพิมพ์ซุ้มประตูเล็ก พิมพ์เสมาเล็ก พิมพ์รูปไข่เล็ก พิมพ์อาร์มเล็ก พิมพ์แปดเหลี่ยม พิมพ์ซุ้มประตูใหญ่ พิมพ์เสมาใหญ่ พิมพ์รูปไข่ใหญ่ พิมพ์อาร์มใหญ่ พิมพ์สมเด็จจึงได้ประสานงานให้เจ้าหน้าที่มาช่วยกันขนกล่องบรรจุพระเครื่องออกจากศาลาเพื่อไปเก็บรักษาในจุดปลอดภัย ทางพระธรรมมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารได้ลงความเห็นว่าจะนำพระเครื่องที่พบไปจำหน่ายให้กับประชาชนที่มากราบไหว้องค์หลวงพ่อโสธรและรายได้จะนำมาบูรณะพระอุโบสถที่หลังคามีความทรุดโทรมมีการสันนิษฐานว่าพระผงหลวงพ่อโสธรดังกล่าวน่าจะเป็นรุ่นที่ถูกจัดสร้างขึ้นตั้งแต่เจ้าอาวาสองค์เก่าโดยสร้างขึ้นเพื่อแจกและให้ประชาชนได้บูชาแต่พอท่านมรณภาพไปกรรมการวัดก็ได้เปลี่ยนแปลงไปหลายต่อหลายรุ่นจึงไม่มีใครรู้ว่าพระถูกเก็บไว้ตรงจุดนี้ในระหว่างการสร้างนั้นก็ยังได้แจกจ่ายให้กับประชาชนในยุคนั้นไปแล้วก่อนจะถูกนำมาเก็บรักษาที่ศาลาการประเรียนและไม่ได้มีการแจ้งต่อคณะกรรมการวัดรุ่นต่อไปทราบโดยในการจัดสร้างยุคนั้นอยู่ในยุคที่จตุคามรามเทพกำลังมีการจัดสร้างอย่างกว้างขวางไปทั่วประเทศเช่นกันสำหรับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา พันตำรวจเอกธราเทพดูพานิชรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราที่ปรึกษากฎหมายวัดโสธรพร้อมด้วยดรวีรชัยตนานนท์ชัยไวยาวัจกรวัดและนายพยอมแจ้งศรีสุขผู้จัดการทั่วไปวัดโสธรได้ร่วมกันแถลงเพื่อเตรียมจัดการเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้มาจององค์พระเครื่องพระผงองค์หลวงพ่อโสธรองค์ละหนึ่งร้อยบาทโดยรายได้ทั้งหมดจะนำมาบูรณะหลังคาพระอุโบสถและหากมีเงินทุนเหลือจะนำมาก่อสร้างพิพิธภัณฑ์วัดโสธรตามดำริของเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันโดยผู้ที่สนใจสามารถมาติดต่อที่วัดโสธรวรารามวรวิหารเพียงแห่งเดียวเท่านั้นซึ่งอาจมีจำกัดเนื่องจากแต่ละพิมพ์มีจำนวนการสร้างไม่เท่ากันและนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ